ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฮันนี่มีสองเทคนิคนะคะในการอธิษฐานให้ สองความลับนะในการอธิษฐานยังไงนะคะให้มันเกิดขึ้นจริงแบบไวๆ ใครอยากรู้บ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์นี้นะเป็นไลฟ์พิเศษนะคะ พอดีวันนี้ครูนี่เพิ่งย้ายนะคะ เข้ามาที่ เรียกว่าบ้านก็ได้เนาะแต่จริงๆมันก็คือแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่า resident นะคะ ก็คือคล้ายๆคอนโดแต่ว่าจะมีการบริการที่ดีกว่านะคะ สวยไหม นี่ตอนนี้ครูนี่ย้ายของเข้ามาเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลืออีกนิดหน่อยนะนี่เหลือตรงอันนี้นี่อุปกรณ์ในการทำไลฟ์นะคะ ยังไม่ได้ประกอบแต่ว่าอย่างอื่นก็เข้าที่หมดแล้วนะย้ายมาตั้งแต่ตอนบ่ายนะคะ ก็เนี่ยรีบ เพราะว่าอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ สวยไหม ให้ดูก่อนสวยไหมใครเข้ามาแล้วทักทายมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศด้วยบรรยากาศสวยมาก มองออกไปข้างนอกนี่เห็นทั้งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เห็นโค้งแบบโอ้โหสวยงามสุดๆเลยนะคะ ที่ครูมาสอนหัวข้อนี้ในวันนี้เนี่ยนะ เพราะว่าที่ที่ครูอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เคยเป็นสิ่งที่ครู คิดไว้ว่าครูอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ ครูอยากจะอยู่ที่พักที่มันไม่ได้เหมือนเป็นคอนโด หรือว่าเป็นบ้าน ครูอยากจะอยู่ที่ที่มันเหมือนกับเป็นโรงแรม นะคะ แล้วครูก็ได้ที่ที่นี่จริงๆ แล้วมันก็ดู modern แล้วมันก็สวยมาก แล้วทุกอย่างพร้อมไว้หมดแล้ว ครูนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> เข้ามาทุกอย่างพร้อมหมด ตรงตามที่ครูนี่ต้องการเป๊ะทั้งความสวยทั้งสีทั้งมุมต่างๆ มีมุมให้ครูนี่ทำงานเยอะมากนะคะ สวัสดีนะคะ คุณจุ๋มจริยาสวัสดีน้องตาล ที่ไหนคะนี่ใช่ไหมคะ ไม่บอกไม่บอกแต่อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพนะคะ อยู่กรุงเทพแถวแถวสาทรอ่ะ คุณจุ๋มนะคะ บอกว่าสวยมากขอบคุณนะคะ คุณฮันนี่สวัสดีค่ะ คุณสาธินีสวัสดีนะคะ โอเคสบายดีค่ะ จากสปปลาว คุณเดียใช่ไหม นะคะ โอเค นี่แหละ คุณมนัสนันสวัสดีนะคะ อ่ะให้ให้ชม สอนไปด้วยให้ชมไปด้วยแล้วกันเนาะ สวยมากค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัว เดี๋ยวพาเที่ยว พาเที่ยวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะสอนนะคะ ระหว่างระหว่าง ระหว่างนี้ไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีอธิษฐานไปด้วยว่าครูฮันนี่อธิษฐานยังไงนะคะ ถึงทำให้ได้ที่อยู่ที่เนี่ย ในเวลาที่รวดเร็วมากๆ คุณรู้เปล่า ครูแค่คิดนะ คือจริงๆอ่ะครูตั้งใจว่าจะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ติดต่อมาตั้งนานนะคะติดต่อมาตั้งแต่เดือนเมษาสรุปพอครูจะย้ายมาจริงๆเดือนมิถุนาห้องนั้นดันมีปัญหานะคะเสร็จแล้วพอห้องนั้นมีปัญหาครูตัดสินใจว่าครูไม่เอา แล้วครูมาเอาห้องใหม่แล้วครูก็ได้ห้องนี้เลยในทันทีเลยนะคะแล้วตรงใจครูมากกว่าห้องเดิมที่ครูอยากจะได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนโหกดหัวใจกดไลค์มาเต็มหมดเลยขอบคุณมากนะคะภาพคมชัดมากอินเทอร์เน็ตแรงมากค่ะที่นี่ครู happy มากวันนี้ happy มากๆเลยนะคะวันนี้ happy สุดๆสวัสดีค่ะพลังบวกของหนูจ้าน้องมาริสา คุณนิ้งหน่อง นครพนมนะคะชื่อเก่าของครูเลย มาดึงดูดพลังงานมาเลยมาเลยนะคะดูไว้เสพไว้เมื่อคืนนี้ที่ครูสอนไปจำได้ป่ะ ที่ครูบอกว่าให้ดูเยอะๆนะคะอยากจะได้อะไรอยากจะมีอะไรอยากจะเป็นอะไรให้ดูเยอะๆเสพเยอะๆแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเป็นของเราเองนะคะวันหนึ่งครูนี่ก็เคยนั่งเสพคุณรู้เปล่า แล้วเมื่อไม่นานมานี้เองนะครูนี่นั่งเสพพวกบ้านสวยๆพวกคอนโดสวยๆที่เป็นแบบ luxury ที่เป็นแบบห้าดาวหกดาวเป็นคอนโดที่มีโรงแรมมาบริหารนะอารมณ์แบบนั้นนะนะคะ แล้วครูก็ได้มันในเวลาที่รวดเร็วมากแล้วห้องที่ได้มาคือถูกใจครูมากอ่ะเดี๋ยวจะสอนอ่ะเทคนิคข้อที่หนึ่งก่อนเลยดีไหม เทคนิคข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะว่าเราจะอธิษฐานยังไงนะคะที่ทำให้เราเนี่ย ได้ในสิ่งที่เราหวังที่เราปรารถนาเนี่ยแบบรวดเร็วที่สุดไปช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมอ่ะขอสักร้อยคนได้ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวเผื่อแถมให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อมีแถมให้ด้วยนะบ้านนี้สวยมากๆนี่เดี๋ยวจะพาชมทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวสอนก่อนข้อแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวนั่งขอนั่งนิดนึง แน่ ตรงนู้นเป็นห้องห้องนอนของครูนะเดี๋ยวถ้าวันนี้คนแชร์เยอะเดี๋ยวครูจะพาไปดูห้องนอนด้วยนะคะโอเคข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือ หนึ่ง คุณต้องรู้ชัดเจน ว่าคุณอยากจะได้อะไร แพงแพง คุณพระปาพันธ์นะคะบอกว่าสวยเก่งขอบคุณมาก ข้อที่หนึ่งนะคะ ความลับก็คือคุณต้องรู้ชัดเจนว่าคุณอยากจะได้อะไร เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจคำว่ารู้ชัดเจนไหมคะคำว่ารู้ชัดเจนหมายความว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยอยากจะอาศัยอยากจะมีที่อยู่อาศัยนะคะคุณก็ต้องเห็นภาพชัดเจนคือรู้ว่าว่ามันจะต้องหน้าตาประมาณไหนเข้าใจป่ะ ของครูเนี่ยครูอยากได้โมเดิร์นแล้วห้องที่สว่างสว่างนะคะแล้วก็ดูหรูนะคะแล้วก็มีมุมให้ครูทำงานหลายๆมุมนะคะแล้วก็ พื้นที่ที่กว้างมากพอที่ครูจะทำงานได้นะคะจัดสัมมนาที่บ้านได้โดยที่ครูไม่ต้องออกไปไหนเลยเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่ครูนี่แบบวาดหวังไว้แล้วก็แบบ อธิษฐานไว้นะคะแล้วก็อยากจะได้ที่มันแบบดูมีสไตล์ไม่เอาแบบโบราณไม่เอาไม้ๆนะอะไรเงี้ยเอาแบบเอามีสไตล์เนี่ยคืออย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยที่คุณเห็นอยู่คือมันตรงที่ครูนี่ต้องการทุกอย่างเลยนะคะดังนั้นเนี่ยความลับข้อที่หนึ่งก็คือคุณต้องรู้ชัดเจน คุณต้องเห็นภาพชัดเจนว่าคุณอยากจะได้ อะไร เข้าใจเปล่าแล้วซึ่งข้อนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่อธิษฐานแล้วไม่ได้ผลเพราะว่า ก็ไม่รู้ไงว่าตัวเองอยากได้อะไร ความชัดเจนไม่มีเข้าใจป่ะคะ อยากได้ที่สวยๆสักแปลงอ่าที่สวยๆสักแปลงอ่ะคุณยกตัวอย่างให้ฟังเดี๋ยวคุณมาริสาคอมเมนต์มาคุณก็ต้องคิดด้วยว่าเฮ้ยที่สวยๆสักแปลงนั้นหน้าตาเป็นยังไง อยู่ริมทะเลป่ะ อ่าอยู่ริมทะเลอันดามันอยู่แถวแถวสมุยหรือว่าจะอยู่เขาใหญ่ มันต้องชัดเจนว่าไอ้คำว่าสวยของคุณคือยังไงเข้าใจป่ะคะทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณยังมีภาพที่โอเคมันอาจจะคำว่าชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้แปลมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยลงรายละเอียดอะไรเงี้ยแล้วมันออกมาเป๊ะทุกอย่างมันจะออกมาแล้วมันจะคล้ายๆใกล้เคียงคร่าวๆนะคะคุณก็นึกแบบนึกคร่าวๆไว้อะว่าเฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ที่ฉันชอบนะคะวันๆหน้าที่คุณเนี่ยนะ ก็แค่ คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรอยากจะได้อะไรนะคะแล้วก็นั่งอธิษฐานมันเข้าใจเปล่านี่คือความลับข้อที่หนึ่งนะคะความลับข้อที่หนึ่งก็คือย้ำให้ฟังครั้งหนึ่งคุณต้องเห็นภาพชัดเจนว่าคุณอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรนะคะอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตคุณนะคะ นึกภาพนั้นน่ะคือทำให้มันขึ้นใจเลยอะถ้าอยากจะได้บ้านหน้าตาแบบนี้ นะคะอยากได้บ้านหน้าตาแบบนี้ก็นึกวันทั้งวงทั้งวันเนี่ยฝันเหมือนกับฝันกลางวันน่ะถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยโอ้โหอยากได้อย่างนี้คือคิดแล้วยิ่งมีความสุขคิดแล้วยิ่งมีความสุขเดี๋ยวมันจะมาเร็วมากนะคะ สวัสดีคุณพาเมล่านะคะ บ้านสวยๆสักหลังแบบ luxury อ่าโอเคแล้วจะเอาแบบไหน luxury แบบไหนแบบหลุยส์ แบบหลุยส์หรือว่าแบบ modern อ่ามันก็ต้องชัดเจนนะของครูนี่ชัดเจนครูนี่อยากจะได้แบบ modern นะคะก็ได้แบบ modern จริงๆนะคะ แล้วก็มีการมีการบริการที่ดีเหมือนอยู่โรงแรมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ อ่าทีนี้ ก่อนจะไปความลับข้อที่สองเดี๋ยวครูนี่พาดูบ้านครูนี่ก่อนดีไหมนะคะสวยมากเลยตอนนี้นี่เห็นไหมแสงส่องเข้ามานะคะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเดี๋ยวจะพาดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะจากห้องของครูสวยมากๆนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงไหนกันก่อนดีคะเอาเป็นโซนห้องนั่งเล่นดีไหมเริ่มตรงโซนห้องนั่งเล่นก่อนนี่นะคะ นี่นี่เป็นโซนห้องนั่งเล่น นะคะ ของทุกอย่างในห้องเป็น brand new นะคะ ห้องนี้ตกแต่งหมดไปสามล้านบาท <laughs> ค่าตกแต่งห้องนี้สามล้านบาทนะคะโซฟานุ่มมากนี่ นี่ใครที่ได้มานะวันอาทิตย์นี้นะคะที่ครูจัดสัมมนาเจอตัวนะคะสอนพนักงานประจำทำธุรกิจนี่ครูตั้งใจย้ายเข้าบ้านเพื่อพวกคุณเลยนะจะจะมาจัดสัมมนาและให้พวกคุณได้มาสัมผัสได้มาเห็นนะคะว่าเวลาที่เรามีธุรกิจเนี่ยเรา มีรายได้ที่มันมากกว่าการทำงานประจำ เยอะจนสามารถทำให้เราเนี่ย ตอบสนองในสิ่งที่เราอยากจะได้ได้มันไม่ใช่แค่ความอยากไม่ใช่แค่การมานั่งอธิษฐานแล้วไม่เกิดขึ้นจริงเข้าใจป่ะนะคะถ้าคุณการทำธุรกิจยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ารายได้มันไม่จำกัดมันไม่มีเพดานเข้าใจไหมคะแล้วที่ครูนี่มาอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่าครูนี่ทำธุรกิจนะคะ โอเคอ่ะอันนี้คือห้องนั่งเล่นอ่ะให้ดูเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนะคะ นี่ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นโซฟาเห็นไหมน่านั่งไหมดูสิ คุณดูความละเอียดของมันนะ โอ้โหมันนุ่มมากเลยนะเนี่ยดูสิ ดู สวยไหมอ่ะ อยากได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย โอ้โหดูดิ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนนะคะจากสีไม้ๆนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะมันจะได้มันจะดูเข้ากันมากกว่ามันจะสวยขึ้น เห็นไหมนี่ข้างนอกเห็นไหมเห็นวิวข้างนอกไหมเดี๋ยวจะเปิดผ้าม่านให้ดูนะคะเดี๋ยวจะเปิดผ้าม่านให้ดูว่าเป็นยังไง อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นเอ่อ เป็นเคาน์เตอร์นะเก็บไวน์นะคะซึ่งครูนี่ก็ไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่นะคะก็เก็บไวน์เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นหนึ่งห้องนอนตรงนี้เป็นห้องนอนของเอ่อเป็นห้องนอนสำหรับรับแขกนะคะซึ่งครูก็ไว้ให้ทีมงานนอนเวลาเขามาช่วยงานครูนะคะแล้วก็ โอเคอ่ะมีโซนนี้นะคะเดี๋ยวพาดู อ่ะอันนี้เป็นตรงนั่งเล่นดูทีวีใช่ไหมเสร็จแล้วนะคะก็จะมีแบบโซนนี้นะคะ อันนี้ครูก็เนี่ยเอาไว้ทำไลฟ์ได้เลยนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือได้สวยมากนะคะ นี่แล้วมีเครื่องฟอกอากาศนะไดสัน ทุกอย่างใหม่หมดใหม่ทั้งห้องนะคะใหม่ทั้งห้องดูโต๊ะทานข้าวหรูไหมสวยไหมทุกอย่างถูกจัดอย่างดีนะคะทุกอย่างถูกจัดมาอย่างดีคิดมาแล้วนะโดยดีไซเนอร์นะคะแล้วคุณดูนี่ครัว ครัวบ้านครูฮันนี่ modern ไหม ครัวบ้านครูฮันนี่สวยไหม เห็นไหม ดูเก้าอี้นี่คือเป็นกำมะหยี่นะ คุณดูดิ กำมะหยี่ สวยไหม อยากได้ไหม ตรงนี้ นี่คือหินอ่อน อยากมีอย่างนี้ไหม ปีเดียว ปีเดียวทุกคนปีเดียว นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซน เป็นโซนทำอาหารนะคะเป็นโซนที่ครูจะไว้ทำอาหารก็จะมีนี่เตาอบนะเตาอบไมโครเวฟนะคะก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่มาก modern มากมีเครื่องชงกาแฟด้วยเห็นไหมใครชอบทานกาแฟสดนะคะ นี่ใครใครที่มาสัมมนาที่ ใครมาสัมมนากับครูฮันนี่นะมีกาแฟสดให้ทานนะคะกาแฟสดแบบว่าเอาอย่างดีเลยคุณจะเอายี่ห้ออะไรนะคะมีให้ทานนะชงให้สดๆเลยนะคะ โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นโซนเป็นห้องครัวนะคะเป็นห้องครัว ที่ครูใช้ทำอาหารซึ่งเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ดีมากนะคะเป็นแบบเป็นหินอ่อนสวยมากๆนะแล้วก็ตรงนี้นะคะครูก็เอาไว้ออกกำลังกายอันนี้เพิ่งเอาเข้ามาเองนะคะแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันไหมโอ้ย เดี๋ยวพาชมเสร็จนะคะเดี๋ยวครูจะบอกความลับข้อที่สองนะคะว่า มันคืออะไรครูนี่ทำยังไงนะคะมันจึงสิ่งที่ครูอธิษฐานเนี่ยจึงเกิดเป็นจริงในเวลาที่รวดเร็วมากนะคะแล้วก็ไม่ได้ยากด้วยเกิดขึ้นแบบง่ายๆสบายๆนะคะโอเคอันนี้คือห้องนอนของครูนี่นะคะ อ่านี่ก็เป็นเตียงนอนนะคะแล้วก็ตรงนู้นนะคะที่เห็นอยู่ยังจัดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะตรงนั้นเป็น ห้อง ห้องเสื้อผ้านะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าเดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนะแล้วก็ให้ดูให้ดูรอบๆนะตรงนี้ก็คือเป็นเตียงนอนใช่ไหมคะ อ่าตรงนั้นเป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะคะแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำอยากดูไหมห้องน้ำ ห้องน้ำสวยมากๆนะคะแล้วก็ตรงนี้ อ่าก็จะเป็นที่นั่งนะคะเนี่ยนั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือนั่งดูนั่งชมวิวได้เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำแบบสวยสุดๆนะคะ อ่ะ ทุกคนนับนะหนึ่งสองสามแล้วคุณจะตกใจกับห้องน้ำที่นี่ นี่นะคะนี่เป็นห้องน้ำในห้องนอนของคุณนี่เอง ทั้งหมดทำด้วยหินอ่อน ทั้งหมดนี้คือหินอ่อน พื้นคือหินอ่อน กำแพงคือหินอ่อน เสาคือหินอ่อน อ่างล้างหน้า ฮัลโหลฮัลโหลครูฮันนี่เองอ่างล้างหน้านะคะ ทั้งหมด ทำมาจากหินอ่อน อยากได้ไหม อยากมาอยู่ด้วยกันกับครูฮันนี่ไหมสวยงามมากนะคะพี่ทรายบอก สวยมากสวยมากจริงๆค่ะที่นี่นะคะ ถูกแบบว่าตกแต่งไว้อย่างดีนะคะ โอเค ช่างม่อนสวัสดีค่ะ โอเคอ่ะอันนี้ก็คือห้องน้ำดูสิสวยไหม สวยมากเลยนะคะ ไม่อยากออกไปไหนเลยตึกนี้เนี่ยเขามีดีที่ห้องน้ำนะคะ <laughs> ห้องน้ำเป็นไฮไลท์ของตึกนี้เพราะว่าสวยมากน่าจะเป็นที่เดียวที่แบบมีหินอ่อนแบบ ประโคมทั้งห้องน้ำขนาดนี้นะคะสวยมากเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเย็นมากด้วยนะคะ ดูแล้วมีความสุขจังเลยอ่าเสพไว้เสพไว้นะทุกคนโอเคอ่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูนี่จะพาดู อันนี้ก็เป็น ความฝันเลยใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวพาชมห้องให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวครูจะบอกนะคะความลับข้อที่สองให้ว่าครูอธิษฐานยังไง อาจารย์มา <laughs> อาจารย์สวยจ้า ขอบคุณค่ะอาจารย์อ่ะเดี๋ยวพาดูนะคะเดี๋ยวพาดูอันนี้ก็เป็นจากห้องนอนครูนี่นะเดี๋ยวครูจะเปิดม่านให้ดูนะคะชมวิวชมวิว นะคะ อ่าเปิดม่านชมวิว จากตรงนี้นะที่เป็นโต๊ะตรงนี้นั่งเล่นนะคะตรงโซฟาปลายเตียงเนี่ยมองออกไปนะคะก็จะเห็นวิวแบบนี้ นี่ นี่นะคะ มองไปทางนู้นนะคะก็จะเจอนูนแม่น้ำเจ้าพระยา นู่นเลยนะคะเป็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมาก อืม โอเคเดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกด้วย เดี๋ยวพาออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ Wi-Fi แรงมากถูกใจมากเลย ชอบชอบห้องน้ำกว้าง นี่นะคะตอนนี้เป็นพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีถ้ามองแบบชัดๆเดี๋ยวไว้ว่าหลังครูให้ดูตอนกลางคืนมันจะเห็นชัดมากตรงนู้นนะตรงนี้ตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยมากนะคะ อ่ะโอเค เรามาบอกข้อที่สองกันก่อนดีไหมนะคะโชว์เสร็จแล้ว <laughs> ชวนดูชวนดูเสร็จแล้วนะคะโอเค เรามาบอกความลับข้อที่สองว่าอธิษฐานยังไงใช่ไหมอันแรกทบทวนให้ฟังก่อนว่าอันที่หนึ่งก็คือเราต้องเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเราอยากจะได้อะไรนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะความลับข้อที่สอง ความลับข้อที่สองก็คือ คุณต้องเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆคุณต้องเชื่อว่า คุณสามารถที่จะมีมันได้สามารถที่จะทำมันได้จริงๆนะคะไม่ใช่ว่าอธิษฐานแล้วก็แบบในใจก็แบบเชื่อแหละไม่เชื่อแหละมันจะมาจริงมามาไม่จริงว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะถ้าอันไหนที่คุณไม่เชื่อมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าอันไหนที่คุณเชื่อแบบหมดใจว่าอันเนี้ยฉันมีได้ฉันเป็นได้ฉันทำได้นะคะแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วยิ่งคุณเชื่อความเชื่อคุณแรงกล้า แบบเชื่อแบบสุดหัวใจอะเชื่อแบบหมดใจยิ่งคุณเชื่อเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งเกิดขึ้นเร็วมากเท่านั้นนะคะโอเค อ่าวันนี้นะคะก็มาบอกความลับสองข้อเท่านี้แหละขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ ใครที่ยังไม่รู้นะว่าครูฮันนี่นะคะมีคอร์สนะคะเป็นคอร์สที่ตั้งใจทำมาให้ทุกคนนะเป็นคอร์สฟรีนะคะชื่อว่าคิดเฉยๆก็รวยได้นะคะในนั้นเนี่ยก็จะสอนวิธีการจินตนาการนะคะว่าเราใช้จินตนาการของเรายังไงเพื่อทำให้ได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ได้เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะจะ เป็นคอร์สฟรีที่ครูตั้งใจจะทำให้จะเริ่มเรียนกันประมาณกลางเดือนหน้านะคะถ้าใครอยากจะเรียนคอร์สนี้นะคะอยากจะเข้าไปในกลุ่มเรียนเนี่ยก็ให้กดแชร์ไลฟ์นี้นะ แชร์ไปที่ห้ากลุ่มนะคะแล้วก็หนึ่งแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแคปหน้าจอแล้วส่งให้กับทีมงานนะคะ หลังจากที่คุณแชร์แล้วแคปหน้าจอแล้วส่งไปให้ทีมงานเนี่ยถ้าเขาเช็คแล้วคุณแชร์ครบจริงนะคะเขาจะส่งลิงก์ให้คุณเข้าไป ไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะไปไลฟ์สอนแบบสด ไลฟ์สอนแบบสดนะคะกลางเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็อ่ะใครนะคะที่อยากจะเจอตัวครูฮันนี่แบบตัวเป็นๆนะคะอยากจะมาเรียนแบบใกล้ชิดอยากจะมาเที่ยวบ้านครูฮันนี่ด้วยนะคะวันที่สี่เนี่ยจริงๆครูมีสัมมนาเดือนนี้กรกฎาคมนะคะครูมีสัมมนาสองรอบวันที่สี่คือวันอาทิตย์นี้นะคะมีหนึ่งรอบแต่เต็มไปแล้วนะไม่ต้องสมัครมานะคะเต็มแล้วรับไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอจะมีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะตรงกับวันเสาร์และอาทิตย์ซึ่งวันเสาร์จะเรียนเต็มวันแล้วก็วันอาทิตย์เรียนครึ่งวันนะคะ เอ่อเป็นสัมมนาที่ชื่อว่าสอนทำคอร์สออนไลน์ให้เป็นรายได้อัตโนมัตินะคะซึ่ง มันดีมากมันดีมากตอนนี้ใครยังไม่มีคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเอง คุณแบบโบราณมากอะแล้วถ้าใครยังไม่มีรายได้ ยังไม่สามารถสร้างรายได้แบบเป็นอัตโนมัติได้คุณก็โบราณสุดๆนะคะ ใครที่อยากจะเรียนแบบใกล้ชิดแบบเจอตัวครู สัมมนานี้เนี่ยครูทำหนึ่งวันครึ่งเพราะว่าครูตั้งใจที่จะมี mini private coaching ให้ กับลูกศิษย์แต่ละคนด้วยเช่นจะช่วยดึงของออกมานะคะว่าในตัวคุณเนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะเอามาทำเป็น คอร์สออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ คอร์สไหนบ้างที่ในตลาดตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเปิดมาแล้วมันจะตอบโจทย์คือคุณจะสามารถขายได้วิธีการทำคอร์สออนไลน์ต้องทำยังไงเอาแบบง่ายๆครูนี่ทำทุกคอร์สครูนี่ก็ทำง่ายๆไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากยุ่งยากมากมันเหนื่อยนะคะโอเคก็ถ้าใครอยากเจอตัวครูนะคะ ครูรับแค่หกคนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะเรียนกันวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะใครที่สมัครวันนี้นะคะครูให้ราคาพิเศษนะคะที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ สองหมื่นหกพัน บาทใครที่สนใจนะคะราคาปรับขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะยิ่งใกล้วันก็ยิ่งปรับราคาขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าใครสนใจก็รีบสมัครซะเพราะว่ามันคุ้มมากคุณได้เรียนตั้งหนึ่งวันครึ่งนะคะแล้วก็ ได้ mini private coaching จากครูด้วย คือแค่ mini private coaching มันก็คุ้ม คุ้มเกินราคาที่คุณจะจ่ายมาแล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ inbox นะคะมาในเพจนี้ได้เลย หรือว่าทักไปที่ Line at k r u h o n e y นะคะ แล้วเจอกันนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ใครที่สมัครเรียนเจอตัวนะคะ สอนพนักงานประจำทำธุรกิจไว้วันอาทิตย์นี้นะ วันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอครูได้มาฉลองกันนะคะ ที่นี่เลยนะคะ คุณจะเป็นลูกศิษย์กลุ่มแรกๆที่ได้เข้ามากลุ่มแรกไม่ใช่แรกๆกลุ่มแรกที่ได้เข้ามาบ้านครูนี่นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย